เมื่อพูดถึงคำว่าโอกาส คุณนึกถึงอะไร คำว่าโอกาสสำหรับเรา คือการเรียนที่ทุ่งโพธิ์วิทยาให้อะไรมากกว่าโอกาส
โอกาสในการเลือก คือ ได้เลือกหลักสูตรที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียน ที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารได้สามภาษา ล้ำหน้าทางเทคโนโลยี และยังสร้างสมรรถนะอาชีพที่ดีสู่สากล
โอกาสในการเรียนรู้ คือการมีพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโอกาสทางการเรียนรู้ที่หลากหลาย สร้างประสบการณ์ที่ท้าทายในทุกๆวัน เป็นพื้นที่ให้คนเก่งและคนดีได้แสดงศักยภาพ
โอกาสในการใช้ชีวิตคือ การมีสิ่งแวดล้อมที่ร่มรื่นและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย ใส่ใจทุกความสุข ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
หลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนทุ่งโพธิ์วิทยาประกอบไปด้วย โปรแกรมห้องเรียนต่างๆ เปรียบเสมือนฟันเฟืองชิ้นเล็กๆ ที่สอดประสานกันอย่างลงตัว ฟันเฟืองเหล่านี้พร้อมเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียน
เราจึงปรารถนาให้ทุกวันของทุกคนเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มกับการเลือกเรียนที่ชอบอาชีพที่ใช่ได้ความสุข ฟันเฟืองของเราประกอบด้วยสองเรื่องหลักที่สำคัญได้แก่ ฟันเฟืองเพื่อสร้างความเป็นเลิศด้านวิชาการ และฟันเฟืองเพื่อสร้างความมั่นคงของชีวิต
ต่อมาเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า เรามีหลักสูตรการเรียนการสอนอะไรบ้าง โปรแกรมห้องเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
1. ห้องเรียนส่งเสริมอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
Science and Mathematics Program or SMP.
ที่เน้นการเรียนรู้ผ่านการทดลองและประยุกต์ใช้ความคิดอย่างสร้างสรรค์ วิทย์คณิตพัฒนาชีวิตสู่โลกปัจจุบันและอนาคต
2. ห้องเรียนส่งเสริมอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เข้มข้น
Intensive Science and Mathematics Program or SMP Plus.
เราสร้างเสริมความสามารถทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ที่มีเนื้อหาและกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เข้มข้น ตอบโจทย์การศึกษาของศตวรรษที่ 21 มุ่งเน้นทักษะความสามารถทางการคิด เพื่อผลิตนวัตกรสู่การสร้างนวัตกรรมระดับสากล
3. ห้องเรียนส่งเสริมอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
Science and Technology Program or STP.
เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ผ่านการเรียนรู้ที่ล้ำสมัยและการพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวไกล เราต้องการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หุ่นยนต์ ซอฟต์แวร์ และฮาร์ดแวร์
4. ห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษา
Language Gifted Program or LG.
เราส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาที่เปิดโอกาสให้นักเรียนค้นหาตนเองและได้เลือกเรียนตามที่ต้องการ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น เพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกอนาคต อยากเก่งภาษาเริ่มต้นที่ทุ่งโพธิ์
5. ห้องเรียนทั่วไป
General Program or GP.
เราจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นการเรียนรู้รอบด้านสู่การปฏิบัติตามความถนัดและทักษะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ห้องเรียนส่งเสริมอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
Science and Mathematics Program or SMP.
เราพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ไขปัญหา และการค้นคว้าผ่านการทดลองจริง เน้นการประยุกต์ความรู้สู่การใช้งานในชีวิตประจำวัน เพื่ออาชีพ วิทย์คณิตพัฒนาชีวิตสู่โลกปัจจุบันและอนาคต
2. ห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษา
Language Gifted or LG.
เราส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาสู่อาชีพ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เลือกเรียนภาษาตามความต้องการ พัฒนาทักษะการสื่อสารพร้อมปลูกฝังความเข้าใจในวัฒนธรรมเจ้าของภาษาอย่างลึกซึ้ง
โปรแกรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษ
Intensive English Program or IEP.
อยากเก่งภาษาเริ่มต้นที่ทุ่งโพธิ์
Want to learn languages? Start learning it in Thung Pho Wittaya.
Your future is in your hands.
โปรแกรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาจีน
Intensive Chinese Program or ICP.
มองจีนมองไกลมองอนาคต
语言助力未来，欢迎来到中国中学。
โปรแกรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาญี่ปุ่น
Intensive Japanese Program or IJP.
มุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านภาษา ก้าวสู่การพัฒนาอย่างมืออาชีพ
せーの。皆さんこんにちは。
楽しい日本語のようこそ。
花は桜木、人は武士。
ありがとうございます。
ありがとうございます。バイバイ、またね。
バイバイ、またね。
ห้องเรียนนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์
Law and Political Science Program or LP.
เปิดโอกาสให้นักเรียนได้สัมผัสประสบการณ์ทางกฎหมายและการเมือง เพื่อสร้างผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และจริยธรรม ห้องเรียนสำหรับคนรุ่นใหม่ที่จะก้าวไปสู่นักการเมืองและนักปกครอง
4. ห้องเรียนคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์
Computer and Robot Program or CRP.
เราเน้นการเรียนรู้ด้านการเขียนโปรแกรม และการพัฒนาหุ่นยนต์ เพื่อตอบสนองความต้องการของโลกเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
5. ห้องเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬา
Sports Science Program or SSP.
สนับสนุนให้นักเรียนสร้างความแข็งแกร่งทางกายและใจผ่านการเรียนรู้ด้านกีฬาและสุขภาพ กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ
6. ห้องเรียนนิเทศศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์
Communication and Applied Art Program or CAP.
นักเรียนจะได้ฝึกทักษะการสื่อสารและการสร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรมที่หลากหลายผ่านสื่อดิจิทัลและเทคโนโลยี เก่งศาสตร์ ถนัดศาสตร์ สร้างศิลปินแห่งการสร้างสรรค์ โปรแกรมช่างยนต์
Automotive Mechanic Program or MP.
การฝึกปฏิบัติควบคู่กับทฤษฎี สู่งานช่างยนต์เพื่อประกอบอาชีพ เป็นหลักสูตรระยะสั้น เป็นความร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมือง สร้างทักษะเพิ่มความรู้สู่งานอาชีพ
โปรแกรมการโรงแรม
Hotel Management Program or HMP.
เรียนรู้งานบริการและงานโรงแรมเป็นหลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมือง เปิดประสบการณ์การเรียนรู้ออกสู่โลกกว้างสู่การเป็นมืออาชีพ
โปรแกรมบริหารการบัญชี
Accounting Program or AP.
เราเสริมสร้างทักษะด้านธุรกิจและการประกอบอาชีพให้กับนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนเข้าสู่ตลาดแรงงานด้วยความมั่นใจ โปรแกรมอาหารและโภชนาการ
Food and Nutrition Program or FNP.
เพื่อให้นักเรียนสร้างสรรค์อาหารและขนมต่างๆ ด้วยการปฏิบัติจริง ได้รับความร่วมมือกับวิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ต เน้นปฏิบัติเพิ่มทักษะ สร้างสรรค์อาหารสู่งานอาชีพ
โปรแกรมธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่
Modern Trade Program or MTP.
การเรียนรู้เพื่อสร้างทักษะและประสบการณ์ พร้อมมีรายได้ในระหว่างเรียน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากบริษัท CPALL จำกัด มีประสบการณ์ มีงานทำ
8. โครงการห้องเรียนสร้างโอกาสทางการศึกษา
Educational Opportunities Program or EOP.
เพื่อเปิดโอกาสและพื้นที่ให้กับทุกคนที่ออกจากเส้นทางการเรียนรู้ได้กลับเข้ามาเรียนอีกครั้ง
I believe in my teacher. I believe in my director. I believe in my school. And I believe in my mind.
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร แม้ว่าคุณจะเจอเรื่องท้าทายมากมายกว่านี้อีกเท่าไหร่ พวกเราทุกคนก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ทุ่งโพธิ์วิทยา
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการดำเนินงานในโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง
Educational Opportunities for All โอกาสทางการศึกษาเพื่อทุกคน